นี่เลยครับสองตัว กระจาบอกลายนะครับท่านผู้ชม เนี่ยรังเขาอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับ อันนี้จะมาซ่อมรังเนาะ สังเกตนะครับ ตัวผู้มีหน้าที่ซ่อมรังนะครับ หาเหยื่อเหมือนกัน แต่ส่วนมากจะซ่อมรังกับเฝ้ารังมากกว่า อย่างนั้นเลยนะครับ เนี่ยครับ ตลอดคลองเลยนะ รังจะข้อข้อแค่แค่นะครับ แต่ก็ยังสวยกว่ากระจาบทองนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูกระจาบทองข้างๆผมเนี่ยนะครับ ส่วนนี้กระจาบทองนะครับ มีลูกแล้วนะครับผม ทั้งนั้นเลยนะครับ โน่นครับกระจาบธรรมดากำลังสานรังอยู่นะครับ เนี่ยครับหาเหยื่อมาป้อนนะครับ ผัดกันนะครับผมทั้งผัวทั้งเมียเลยนะ มีสองตัวนะครับรังเอ็นด้วยนะครับผมเสียวตกน้ำนะเพราะว่าอยู่ริมน้ำเลย ส่วนหัวเหลืองๆนี่จาบทองนะครับ อยู่ข้างๆผมเนี่ยรังนะครับ <laughs> เล่สุดเลยนะครับ ฝีมือกระจาบทองตัวผู้ช่วยกันสร้างกับตัวเมียนะครับ เนี่ยครับรังที่เขาทำอยู่นี่คือรังนอนของเขานะครับ ตัวเมียเข้าไปป้อนเหยื่อนะครับฝั่ง ซ้ายขวาล่างจอเนี่ยนะครับผม สังเกตนะครับ มีดงมีดินถ่วงนะครับ เวลาลมมาจะได้ไม่แขว่งนะครับ มีนกอีแพดด้วยนะครับผมตรงนี้มีทั้ง3นกเลยนะครับ กระจาบ ทองกระจาบอกลายกระจาบหัวเหลืองนะครับ แถมมีนกอีแพดอีกต่างหากนะครับผม